เราคือแต่ก่อนอ่ะไพอ่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็พอเรามีการประชุมต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็เอาความรู้ต่างๆที่ได้รับมาเนี่ยค่ะ เข้ามาทำเป็น มาทำที่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็เกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ของบ้านไร่พรหมคง แล้วก็ตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ คนในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ยค่ะ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยน แล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆของกลุ่มอะค่ะ ของศูนย์ที่เราทำอยู่ กิจกรรมเด่นของเรานะคะ ในศูนย์ของเราก็มีการ เรามีการมีสวนมังคุดอะค่ะ มีสวนมังคุดสวนลังสาดที่ว่าเราทำอยู่เป็นสวนผลไม้ มีการผลิตมังคุดที่ว่าของเราไร้สารนะคะ เราไม่ได้ใช้ สารเคมีไม่ได้ใช้ยาเร่งอะไรพวกนี้ค่ะ ของเราเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงที่ว่าใช้ เกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองอะค่ะ ปุ๋ยหมักน้ำหมักจากการ ทำปลาแล้วก็คัดแยกขยะของเราเนี่ยค่ะ ขยะเปียกเราก็มาทำน้ำหมัก แล้วก็สามารถนำมาทำปุ๋ยได้เพื่อ ผลิต เป็นมังคุดที่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับ GAP กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็มีปลาเค็มฝังทรายและแดดค่ะ เราก็ทำอย่างต่อเนื่องปลาเค็มฝังทรายและแดดเพราะเรามี ลูกค้าที่ว่าเรามีทางออนไลน์ทางร้านขายของฝากอะไรพวกนี้ค่ะ ปลาเค็มของเรานี่ไม่มีหน้าร้านนะคะ เรานำไปขายที่ ของบูธต่างๆอะค่ะ เป็นบูธของเหมือนว่ามีงานโอท็อปมีงานแสดงสินค้าต่างๆ เราก็นำไปจำหน่าย แล้วก็การผลิตของเราก็เรามีสต็อกสินค้าเราสต็อกสินค้าไว้ค่ะ เรามีโรงเรือนที่เก็บ ตรงนี้มีห้องเย็นมีตู้เก็บปลาค่ะ เป็นการสต็อกสินค้า ผักเก็บยอดของเรานะคะ เราก็มีกาหยูมีมันปูแล้วก็มี ยอด มุ้ยมาเลยค่ะ แล้วก็มี ใบชะมวงค่ะ เราก็ ประมาณตรงเนี้ยเราปลูกอย่างชนิดหนึ่งก็ประมาณ100 ต้นนะคะ100 ต้น120 ต้นประมาณนั้นแล้วเราก็เก็บอาทิตย์หนึ่งเราเก็บประมาณ2 ครั้ง จากการขายของเรานะคะ เก็บยอดเราก็ได้ยอดขายอยู่ที่ประมาณ400-500 บาท หรือ500-600 บาท แล้วแต่ ผักจะมีมากมีน้อยอะค่ะ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้เราก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรมากมาย เพราะว่าการทำผักเก็บยอดเนี่ยค่ะ เราก็ดูแลแต่แปลงผักของเราว่าอย่าให้มีหญ้ามีอะไรพวกนี้ค่ะ มันดูแลง่ายกว่าที่เราจะปลูกผักที่ว่าเหมือนผักบุ้งผักคะน้าพวกนั้นนะคะมันจะเป็นภาระที่เราจะต้องไปดูแลเยอะ แต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นผัก เก็บยอดเนี่ยค่ะ เราก็สามารถมีรายได้ที่มั่นคงและแน่นอน เพราะว่าพวกนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่มี หนอนอะไรพวกนั้นนะคะไม่มีของเราอะสำหรับการระบบให้น้ำในสวนของเรานะคะ ระบบการให้น้ำทั้งแปลงผักและก็แปลงผลไม้อะค่ะ แปลงผลไม้นี่เราจะมีท่อ PVC ที่เราเดินเข้าไปทุกต้น เราก็มีเป็นแถวเป็นแนวของเราอะค่ะ มีการวางท่อ ระบบการวางท่อทุกต้น แล้วก็เรามีการใส่ปุ๋ยรวมไป ผสมปุ๋ยแล้วก็เราก็ใส่ไปทางท่อ PVC ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นการลดต้นทุนในการค่าใช้จ่าย เรื่องค่าแรงอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มันเร็วขึ้นด้วย เราไม่ต้องเดินรถไม่ต้องเดินใส่ ทีละต้น เพราะว่าที่นี่จะมีระบบควบคุมแบบนี้ค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่ว่าเข้ามาศึกษาดูงานที่ว่าเข้ามาเรียนรู้กับศูนย์ของเรานะคะ เราก็มีการจัดงาน Field Day ที่ผ่านมานะคะ เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาเราก็จัด แล้วก็มีคนเข้ามาในกลุ่มในรอบนั้นนะคะ จัด Field Day รอบนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะเพราะมีหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วม ในวันนั้นเขาก็ได้ความรู้กลับไปใช้เยอะแยะค่ะ แล้วก็มีการจัดอบรมให้กับกลุ่มที่สนใจเข้ามาดูงานของเรามีครอบคลุมหมด เกี่ยวกับการทำ ผลไม้เกี่ยวกับการทำเกษตร ทฤษฎีใหม่ของเราเนี่ยนะคะเกียค่ะ เพราะว่าเหมือนว่ามองแล้วมันมีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็เป็นรายได้เสริมที่ว่าสามารถทำได้จริง ๆ แล้วก็ทุกคนสามารถนำกลับไปใช้ได้ แล้วก็ ใช้กับครอบครัวได้ค่ะ